เฮ้ยฝนจะตกแล้วอ่ะไปติดตั้งงานไม่ได้สบายแกได้พักผ่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าโทรมา น้ำรั่ว
ชุดบานเลื่อนชุดบานกระทุ้ง
บานกระทุ้ง
มันก็น่าจะยางเสื่อมพอยางมันเสื่อมใช่ไหมฝนตกมามันก็รั่วไงเหมือนกับที่พระท่านได้กล่าวไว้เรามีความเสื่อมเป็นธรรมดาเราจะล่วงพ้นความเสื่อมไปไม่ได้เพราะฉะนั้นมันต้องเสื่อมครับ
ฝนมันก็ตกทุกปียางมันจะเสื่อมทุกปีก็เปลี่ยนทุกปีดิทั้งนั้นน่ะ
ซิลิโคนไงแต่ซิลิโคนนะมันก็ต้องอยู่กับคู่คิ้วบังฝน
เออไปติดให้เขาเถอะไป
มีประโยชน์บ้างเป็นลูกพี่อ่ะโอ้แดดก็ออกฝนก็จะตกเว้ย
ทำการศาสตร์ไปก็จบแล้วมั้งเนี่ย
อืม
ผมก็ว่าอย่างนั้นนะครับท่านแก่
บ่นอะไรอะครับทำทำไมกันศาสตร์เปลืองใช้ทั้งเหล็กใช้ทั้งหลังคากว่าจะติดแรงงานก็เปลืองคิ้วบังฝนเนี่ยทอนน้อยๆครับเหมือนเนี่ยเถ้าแก่จ้างคนมากี่คนเนี่ยครับเอามากางร่มเนี่ยเหมือนทำกันศาสตร์ทั้งๆที่เถ้าแก่เนี่ยต้องการบังแสงเนี่ยแสงมันแยงตาเนี่ยเถ้าแก่ใส่หมวกจบแล้วพอน้ำมันมาปุ๊บมันเนี่ยมันออกต่อให้ยางเสื่อมยังไงก็ไม่เข้าเนี่ยวิธีการแก้ปัญหาง่ายๆคิ้วบังฝนแก้ปัญหาได้หมดไม่ว่าจะเป็นชุดตลาดก็ติดได้ชุดพัฒนาก็ติดได้เนี่ยชุดยูโรก็ติดได้ต่อให้มีรูระบายน้ำแต่ติดคิ้วบังฝนเหมือนป้องกันสองชั้นประหยัดกว่าทำกันศาสตร์เยอะ
มันเรียกว่าอะไรนะฉัน อืม สั่งได้ที่ไหนเนี่ย
ทีดีอลูมิเนียมทุกสาขา